สิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่การที่เราไม่รบกวนชาวบ้านก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ในการตำเปลือกไข่ตอนเช้าๆนะคะ ป้าก็กลัวจะรบกวนชาวบ้านใช่ไหมคะ ที่เขากำลังนอนหลับอยู่ ทำยังไงไม่ให้เสียงดัง ป้าก็เอาครกนี่ค่ะมาตั้ง แล้วก็ผ้ารอง อันนี้เห็นเสาไหมคะ เสา ป้าก็จะตั้งบนนี้ให้ตรงกับเสา แล้วเราก็ตำเวลาเรามีจำกัดเนาะ เราก็ต้องใช้เวลาเผื่อเขาเผื่อเรา เสร็จแล้วเราก็จะนำเปลือกไข่จำนวนนี้นะคะ เอาไปใส่ไปโรย ในเปลือกไข่ก็จะมีทั้งแคลเซียม ถ้าเราคั่วแล้วก็จะกลายเป็นมีกลิ่นกำมะถันไปด้วย ไม่ต้องตำแหลกมากนะคะ ตำแหลกมากมันดีอีกอย่างนึงก็คือต้นไม้ชอนชัยไปกินได้ง่ายๆ แต่ถ้าตำหยาบ ก็จะกลายเป็นป้องกันหอยทาก หอยทากจะไม่มีไม่ชอบความคมนะคะ แต่ถ้าเราคั่วไปแล้วด้วย เราก็ยิ่งได้เสริมเข้าไปใหญ่เลย กลิ่นกำมะถันจะทำให้ไล่มดไล่แมลงนะคะ ไม่ให้มารบกวนต้นไม้ของเรา ป้าก็จะพาไปดูแปลงปุ๋ยหมัก หมักใบไม้ของป้านั่นเองนะคะ นี่ป้าก็จะมาโรยตรงนี้ค่ะ โรยตรงนี้เพื่อที่ ป้าจะเอาหัวหอมมาปลูกบนแปลงปุ๋ยหมักแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะเอาดินมากลบตรงนี้ ทำให้ทำแบบนี้นะคะ ไม่ได้เอาหัวหอมมา มาปลูกให้ดูเห็นไหมคะ ป้าก็จะเตรียมจัดเตรียมพื้นที่แบบนี้นะคะ นี่ทำแบบนี้เลย ทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ไปนำหอมที่เรา จะมาปลูกลงดินบนแปลงปุ๋ยหมักแบบนี้แล้วเราก็รดน้ำ รดน้ำไว้ เราก็จะได้รับประทานหอมโดยที่เรามาปลูกบนแปลงปุ๋ยหมักนั่นเองนะคะ แปลงปุ๋ยหมักหมักจากอะไรก็หมักจากใบไม้นี่แหละค่ะ นี่ใบไม้ของป้าที่ป้ากวาดมาเก็บมาอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่เราจะเทใบไม้ลงไปนะคะ ป้าก็จะเก็บดินขึ้นมาก่อน นี่คือดินหมักของป้าประมาณสามเดือนแล้วนะคะ นี่หมักใบไม้เช่นกันค่ะ ใบไม้ขี้วัว หมักแล้วป้าก็จะเก็บมาใส่แบบนี้ก็คือใบไม้ ใบไม้ทั้งนั้นนะคะ ดินดีดีค่ะเนี่ย ดินใบไม้ไม่ว่าจะเป็นใบก้ามปู ใบมะม่วง ใบไม้ต่างๆ ทุกทุกประการที่ย่อยสลายได้น่ะนะคะนี่ค่ะ อย่างดีเลยค่ะ นี่ตัวช่วยก็คือจะมีน้องกิ้งกือน้องไส้เดือนเขามาช่วยย่อยสลายค่ะนี่ ป้าจะทำให้ดู ดีดีดีค่ะ นี่ก็คือ ป้าจะเตรียมเพื่อที่พอตักออกมาวันนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ ป้าก็จะไปเอาใบไม้อันนี้มาเทลงไป แล้วก็ขี้วัวราดลงไปเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะได้ มาทำ แบบแปลงนี้ทำง่ายๆตรงนี้แหละค่ะ ก็คือเอาดินหมักตรงนี้ออกไป ไปทับตรงนี้เพื่อที่เราจะปลูก หอม ปลูกผักชี ปลูกใบกะเพรา ปลูกโหระพา ปลูกใบโหระพาเอาไว้ทานในครัวเรือนของเราแบบง่ายๆ กำจัดเศษใบไม้ง่ายๆ เศษอาหารง่ายๆ เรามาเทตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวป้าเอาออกเสร็จปุ๊บ ป้าก็จะไปนำ ใบไม้มาเท แล้วป้าก็ทำแบบนี้เลย แล้วป้าก็จะได้ทีละล็อก ทีละล็อก ทีละล็อก เห็นไหมคะ การจัดสรรเวลาและจากการจัดสรรสิ่งที่เรา เอ่อ จะทิ้ง ไม่ได้ประโยชน์ เราก็เอามาทำประโยชน์ซะ มันทำง่ายๆค่ะ แค่เราคิด ก่อนที่จะลงมือทำแค่นั้นก็ทำได้ค่ะ ป้าทำได้ ทุกคนก็ทำได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมป้าลองจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ